นี่คุณลูกค้าคะเตรียมรอรับนะ เดี๋ยวทั้งแอมนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ จะทยอยส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าทุกคนนะใจเย็นๆนะ เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์เข้ามาปังมากๆเลยนะคะ
ทีให้ดูหน้าใกล้ๆ
เอ้ย
เป็นไง หน้าใสมากอ่ะ
นี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราใช้จริงนะ
ไม่ขึ้นกว่าใครขึ้น
เพราะว่าใช้มาเป็นปีกว่าจะเอาออกมานะคุณทุกท่านคะของเขาดีจริงและปลอดภัยพี่ตั๊กชอบตรงนี้มากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันซึมเร็วดีมากๆอะชอบตรงนี้มันถูกใจมากๆเลย มันเหมาะกับอากาศในประเทศไทย เห็นความปังยังทีนี้เชื่อหรือยังว่าของเขาดีจริงเนาะถ้าไม่ดีจริงไม่สั่งมาเป็นแสนๆขวดแบบนี้หรอกจะบอกให้ แล้วยอดออกไปในวันนึงเป็นหมื่นขวดนะ เห็นแล้วดีใจจังเลยอ่ะขวดนะ390 บาทเท่านั้น แถมให้เลยอีก 1 ขวดค่ะ ถ้าเพิ่มอีก 110 บาทนะ ได้ไปเลยถึง 3 ขวด ในราคาเพียง 500 บาทเท่านั้นนะคะ หรือจะเอาอีก 1 โปรก็ได้เป็น 4 ชิ้นนะ มีสบู่ มีครีม มีเซรั่ม แล้วก็มีกันแดด 4 ชิ้น จัดไป 590 จัดไปนะ อย่าลืมนะนึกถึงเอมี่ไฮยา
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอเซนเซรั่มด้วย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อีกที่หนึ่ง